เมื่อช่วงกลางดึกเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับตำรวจนครบาลและทหารจากกรมทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งรักษาพระองค์นำโดยพันเอกคชาชาติบุญดีนะครับใช้อำนาจตามกฎอัยการศึกเข้าควบคุมตัวนายสิทธิทัศน์นะครับเหล่าวานิธนาภาผู้ต้องสงสัยที่เชื่อว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการโปรยใบปลิวต่อต้านการทำงานของคสช.ครับที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเมื่อเช้ามืดวันอาทิตย์ที่ผ่านมา พันเอกคชาชาติบอกนะครับว่าทหารได้ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่ของสน.สำราญราษฎร์และพบว่ามีจักรยานยนต์นะครับรับใบปลิวจากรถ เมอร์เซเดส-เบนซ์ ก่อนที่จะสืบเบาะแสเพิ่มเติมจนรู้ที่อยู่ของผู้ต้องสงสัย เจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจค้นบ้านของนายสิทธิพัฒน์นะครับพบหลักฐานเยอะเลยครับทั้งใบปลิวอุปกรณ์การพิมพ์หลักฐานทั้งหมดพบเสื้อผ้าลายพรางนะครับเสื้อยืดที่สกรีนข้อความเกี่ยวข้องกับการเมืองไว้ทำให้นายสิทธิพัฒน์นะครับไม่สามารถแก้ตัวได้เพราะว่าจำนนต่อหลักฐานโดยให้เหตุผลว่าทำด้วยอุดมการณ์ของตัวเองเพียงแค่คนเดียวไม่มีใครเกี่ยวข้องหรือว่าอยู่เบื้องหลังนะครับต่อจากนี้เจ้าหน้าที่ได้อาศัยอำนาจตามกฎอัยการศึกเข้าควบคุมตัวนายสิทธิทัศน์นะครับไปยังเขตทหารเพื่อทำการสอบและอาจจะส่งตัวนายสิทธิทัศน์ขึ้นศาลทหารเพื่อดำเนินคดีต่อไปนะครับ รองนายกรัฐมนตรียงยุทธยุทธวงศ์บอกว่านายกรัฐมนตรีนะครับได้แสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ว่าไม่ได้เน้นย้ำให้ดูแลเป็นพิเศษเพราะว่าอยากจะให้ทางคณะรัฐมนตรีและผู้ที่เกี่ยวข้องดูแลปากท้องของประชาชนเป็นหลักนะครับและยืนยันว่ารัฐบาลก็พร้อมที่จะรับฟังความเห็นจากทุกกลุ่มถ้าหากเป็นข้อเสนอที่ดีต่อการปฏิรูปประเทศรัฐบาลก็จะนำไปปฏิบัติแต่ว่าต้องไม่ใช่ความคิดเห็นที่เป็นการปลุกปั่นหรือว่านำไปสู่ความแตกแยกในสังคมนะครับเพราะว่าจะเป็นการกระทำที่ขัดต่อกฎอัยการศึกครับ